สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เจอกันกับนัตตี้อีกแล้วนะคะ วันนี้พาเข้าสวนค่ะ นี่บ้านผักนะคะ Gewächshaus เนาะ มาเก็บแตงค่ะ แตงกวา <laughs> ข้างหลังดูค่ะ ไปตำซั่วค่ะวันนี้ ไปค่ะ นี่ค่ะทุกคนลูกแรกของเรา อันนี้ก็จะมีพันมีหนามหน่อยนะคะอันนี้ นี่กำลังดอกค่ะ อันนี้ตัดทิ้งไปแล้วนะเพราะว่าสูงมาก เป็นพันธุ์ฝักยาวนะคะ ลูกยาว นี่ค่ะ เต็มเลย มาดูลูกที่สองค่ะนี่ อุ๊บ ร่วง โอ้ตายแล้ว อืม อันนี้มะเขือเทศค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอามะเขือเทศไปด้วยนะ อืมอันนี้สุกแล้วนะคะ พัน พันแดงดำค่ะ ซื้อมาจากซูมัง ชื่อยังไงวะ เราจะเอาสีเหลืองไปด้วยนะ สีเหลืองนี่สุกแล้ว นี่ค่ะ ไปใส่ตำซั่วค่ะวันนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็น มะละกอนะคะโอ้ย ดูค่ะ ต้นมะละกอทีทีเดี๋ยวยังไม่ได้แยกปลูกนะคะ อันนี้เป็น โหระพาค่ะ แล้วเราจะเด็ดไปกินกับตำซั่วนะวันนี้ คุณขาโหระพาค่ะ โหดกมาก เราไปใส่ตำซั่วนะคะวันนี้ นี่ค่ะ โหระพา กะเพรานัตตี้ก็มีนะคะ แต่วันนี้ไม่เก็บเนาะ นี่กะเพรา มะระขี้นกจ้า นี่มะระก็มานะคะ อันนี้มะเขือไม่แน่ใจจะรอดไหมเนี่ย อืม นี่ค่ะ กล้วย ทุกคนอันนี้นัตตี้พามาดูข้างนอกนะคะ นี่เป็นผักชีลาวกับ กับผักชีเนาะ <laughs> นี่ค่ะกำลังเกิด นี่ วันนี้ จะเด็ดไปกินกับตำซั่ว นี่ค่ะ อย่างละนิดอย่างละหน่อยค่ะวันนี้ ผักสวนครัวมีเองค่ะ สวนเยอรมันค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นราดีเซียน ไม่แน่ใจว่าชื่อ มันจะเป็นหัวแบบนี้ค่ะ ภาษาไทย เดี๋ยวถอนให้ดู โอ้อันนี้ นี่ค่ะหัว เออ นะ หัวเล็กๆแบบนี้ค่ะ ใบก็จะ ใบก็กินได้ค่ะใบ เราเราจะถอนไปลองสักสองหัวนะคะ เดี๋ยวเลือกหัวใหญ่ๆก่อน <laughs> ไม่มี หัวใหญ่ๆ มีแต่ต้นใหญ่ๆ อืม เอานู่นค่ะ หัวใหญ่ โอ้โห ตัวนั้นนี่หัวใหญ่มาก นี่ค่ะ เราได้แล้ว นี่ค่ะทุกคน เราก็ได้ผักแล้วนะคะ นี่เราจะไปตำซั่วกันค่ะวันนี้ ผักเรา พริกจ้า ล้นค่ะ นี่ค่ะทุกคนวันนี้นัตตี้ก็มากิน ตำซั่วนอกบ้านค่ะวันนี้ เยอรมันอากาศดีดีค่ะทุกคน เนาะฝนไม่ตกค่ะ อาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะรอฝนตกนะจะได้ไปเก็บเห็ดนะคะเยอรมัน ฝั่งนัตตี้อยู่ไม่มีเห็ดให้เก็บเลยนะคะ อืมทุกคน อืม แซ่บเวอร์ค่ะ อันนี้ผัก ผักชีลาวค่ะทุกคน ปลูกเองนะขออนุญาตใช้มือนะ <laughs> นี่ อืม อร่อยมากๆเลยค่ะทุกคนอืม อันนี้เป็นผักเอ่อ โหระพาค่ะ สดๆจากสวนค่ะทุกคน ทุกอย่างสดจากสวนค่ะ อืมเนาะ มากินด้วยกันค่ะทุกคน อืม อร่อยมากเลยค่ะ วันนี้วันนี้อยู่คนเดียวนะคะสามีไปทำงานต่างจังหวัดค่ะ อืม แซ่บๆคนเดียวอันนี้ให้ดูผักเออ ผักอะไรนะ ราดีเซียนเนาะ ราดีเซียนค่ะทุกคนดูค่ะหัวแดงสดแป๊ดเลยถ้าซื้อตามตลาดหรือว่าซุปเปอร์มาร์เก็ตค่ะสีจะแดงเอ่อ แดงแบบ จืดๆอะค่ะ ไหนใบใบก็กินได้นะคะแต่ว่า ไหนนัตตี้ <laughs> กินครั้งแรกนะคะ ใบราดีเซียนไม่แน่ใจค่ะทุกคนภาษาไทยไม่รู้เรียกหัวอะไรเนาะ อืม ใบหวานกรอบมากเลยค่ะทุกคน อืม นี่เพิ่งกินฮะเนี่ยโห อร่อยเหมือนผักกาดหื่นบ้านเราเนาะ หัว อืม แล้วค่ะ อืม หัวจะออกเอ่อรสชาติเผ็ดนิดนึงนะคะ เผ็ด สดจากสวนค่ะ อร่อยมากๆ โห เพิ่งรู้ว่าใบเนี้ยอร่อยมากเลยค่ะ นี่ ใบราดิเซียนเนาะ โห เข้ากันมากเลยค่ะ กินกับ ตำซั่วเนาะ อืม <laughs> คำใหญ่มากผัก อันนี้ผักสลัดนะคะในสวนสลัดเนาะ อืม อร่อยมากเลยค่ะทุกคน อืม นี่ค่ะ อันนี้โดนแทะ ใบ ราดิเซียนนี่อร่อยมากเลยค่ะ สดจากสวนนี่กรอบหวานค่ะทุกคน นี่ค่ะ อืม นี่เรามาชิม เอ่อ มะเขือเทศจากสวน หน้าร้อนนี่แมงวันนี่เยอะมากเลยค่ะเยอรมัน แตง อันนี้มะนาวค่ะ เห็นไหมคะ เปลือกมะนาวค่ะทุกคน อืม เปลือกเหนียวมาก เปลือกมะนาว เผ็ด ขนาดพริกสามเม็ดนะคะ นัตตี้ไม่ค่อยกินเผ็ดได้ อืม ลืมแตงเนาะ เราเก็บแตงมาสอง สองผลนะคะ <laughs> อันนึงตำใส่อันนี้สดๆค่ะ อืม กรอบหวานมากๆเลยค่ะทุกคน สดจากสวนเนาะ มันสดอะ คือฝนไม่ตกค่ะเยอรมัน นัตตี้คิดถึงป่าเห็ดมากๆเลยค่ะ แต่ว่ามันแห้ง <laughs> ฝั่งนัตตี้อยู่นะคะ ซักเซนนะคะ แห้งมากค่ะ ดินแห้ง ไม่มีเห็ดขึ้นแล้วค่ะ เนาะ มากินขนมจีนกัน กินขนมจีนรอ กินตำซั่วเนาะ ตำซั่วรอฝนตก นี่ค่ะทุกคน หัว อืม โอ้ยวันนี้ก็ ขอตัวก่อนนะคะ ขอให้ทุกคน ทานให้อร่อยเหมือนกันนะคะวันนี้แซ่บมากๆเลยค่ะวันนี้ยั่วน้ำลายใครก็ขอโทษด้วยนะคะ <laughs> รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ลาไปก่อนค่ะวันนี้ ไปโซยต่อค่ะ